Z T V.
บริษัท ไลออน ออโตโมบิล จำกัด ผู้จำหน่ายรถยนต์เปอโยและจี๊ปอย่างเป็นทางการในประเทศไทย รองรับการเติบโตทางธุรกิจและกลุ่มลูกค้าไลฟ์สไตล์ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เผยโฉมโชว์รูมใหม่ย่านวงเวียนพระราม ห้า ราชพฤกษ์ที่โดดเด่นดีไซน์ทันสมัย พร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบครัน พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงบริการหลังการขาย โดยมีทีมช่างมืออาชีพที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี จากสถาบันฝึกอบรมที่มีมาตรฐานระดับสากล ด้วยเครื่องมืออันทันสมัย โดยพร้อมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการภายในเดือนมีนาคมนี้ ภายในบริเวณเดียวกันยังได้เปิดโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจร ฮาร์ลีย์ เดวิสัน อย่างเป็นทางการ พร้อมสนามทดสอบและใช้ในการจัดกิจกรรมสอนทักษะการขับขี่รองรับลูกค้าทุกกลุ่มด้วยมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่น รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งที่ให้บริการโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญค่ะ
สำหรับสาขานี้นะครับจะเป็นสาขาที่เตรียมพร้อมไว้ตอบรับความต้องการของลูกค้าในเรื่องของการให้บริการในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการด้านการขาย และก็บริการต่างๆ หลังการขาย
ซึ่งกับผมมีความเชื่อมั่นว่าสาขาแห่งที่ เจ็ด ของเปอโย แล้วก็แห่งที่ สอง ของจี๊ปเนี่ยจะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าในย่านฝั่งธน นนทบุรี และก็ปทุมธานีได้เป็นอย่างดี ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาแวะเยี่ยมชมโชว์รูม Lion Automobile ที่สาขาราชพฤกษ์นะครับ
การเปิดโชว์รูมใหม่นับเป็นอีกก้าวสำคัญสำหรับแบรนด์ชั้นนำที่กำลังเติบโตอย่างมีทิศทาง ตอบสนองความต้องการของตลาดที่ใช่เพียงประโยชน์ใช้สอยด้านการขับขี่ หากยังสอดรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัวค่ะ